ผมรักการร้องเพลงและผมฝันอยากที่เป็นนักร้อง และผมก็ต่อสู้เพื่อมันมาตลอด บางครั้งผมเหนื่อย ผมท้อ แต่ผมไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ แล้ววันนี้ครับ ผมได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าผมได้ทำตามความฝัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจผมคอยเชียร์ผมคอยอยู่เคียงข้างผมตลอดเวลา คอยเชียร์ผมคอยอยู่เคียงข้างผมตลอดเวลาและรักผม จนทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ถูกรักของทุกคนอยู่ ไหนขอเสียงคนที่รักผมหน่อยนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มินิคอนเสิร์ตของกั้งกับกั้งซีทะลุมองทะลุด้วยหัวใจ และในมินิคอนเสิร์ตนี้นะครับ ทุกๆคนนะครับจะได้เห็นกั้งในหลายๆแนว และทุกซอกทุกมุมแน่นอนครับ ว่าแต่ทุกคนอยากเห็นกั้งในมุมไหนดีฮะตรงไหนดีครับตรงไหนดีฮะ
ข้อเท้า
ตรงไหนนะฮะ
เส้นผม
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นตรงไหนนะครับกั้งจะให้ทุกคนได้ดูหมดแน่นอนครับ และในโชว์ในวันนี้นะครับผมกั้งก็ได้เตรียมแต่โชว์พิเศษพิเศษมาให้ทุกคนได้ดูนะฮะอย่างโชว์แรกครับเป็น robot dance ที่กั้งชอบมากไหนใครชอบโชว์แรกขอเสียงหน่อยครับ
ต่อด้วย pass แล้ว forward มาไม่ต้อง เอาเพลงนี้อ่ะตลก พูดคุณดีใจตลอดเวลาพี่กั้ง ซีดีหันมา
Go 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 go.
ไปสิ
Go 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 go.
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการตามติดชีวิตดาวค่ะ ช่วงนี้มาตามติดพวกเขาทั้ง 3 คนกับโชว์ในโจทย์เพลงมินิคอนเสิร์ตความยาว 15 นาทีค่ะ งานนี้โชว์ของพวกเขาทั้ง 3 หนุ่ม 3 สไตล์ จะสนุกสนานขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
และมินิคอนเสิร์ตแรกที่เราจะได้ชมกันในค่ำคืนนี้ฮะเป็นมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มเหนือหัวใจร็อก วันนี้เขาจะบอกความเป็นตัวตนของเขาผ่านมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเขาบนเวทีเดอะสตาร์เต้หมายเลขหนึ่งกับมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Heart Rock
ฉันนั้นมีแค่มือแต่เขานั้นมีอำนาจจะคิดสวนทางกับเขามันยิ่งอันตราย สุดท้ายต้องกลายเป็นยอมแต่ฉันต้องกลายเป็นทาสจะร้ายหรือดีก็โยนมาได้ตามที่ใจ ยังคงต้องโดนรังแก ต้องทนอยู่กับนิสัยแย่ๆของคนที่ยิ่งใหญ่ มีใครอยากจะประจำต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเฮ้ยไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ เย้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  แค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ มีใครบ้างไหมสักคนสักคนขอแค่คนเดียวเท่านั้น บ้างก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นบ้างก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักที สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทางที่เธอไม่ดูพอใจฉันได้ดูเธอก็แค่รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร ฉันน้ำลายของใครต่อใคร สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทางที่เธอไม่ดูพอใจเธอได้ดูเธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร ฉันน้ำลายของใครต่อใคร
ขอเชิญชวนทุกคนลุกขึ้นมาเต้นและสนุกสนานไปกับคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเขาบนเวทีแห่งนี้ซีดีหมายเลข 5 ในมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Party CD เฟี้ยวร้าวไฟปุด
โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเคืองฉันเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเคืองฉันเลย ต้องมาลองเช็คอินละ อยู่ตรงนี้มองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมันนะคอยมันนานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ไหนใครว่าไม่กล้าก็ไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยมาดูเธอก่อนว่า ที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ไหนใครว่าไม่กล้าก็ไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธออย่าถอยไปก่อนเดี๋ยวรู้กันนะอยากขอบคุณเธอสักครั้งแม้อาจจะเป็นถ้อยคำที่ดูน้อยไป ไม่เพียงพอกับใจ ที่ฉันต้องการบอกเธอ ฉันต้องการบอก เธอ
เรามาพบกับมินิคอนเสิร์ตสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะฮะเป็นของนักร้องสายแดนซ์ผู้ไม่เคยทิ้งฝันครับวันนี้เขามาสานต่อความฝันของเขาบนเวทีแห่งนี้ร่วมวงด้วยความรู้สึกบทเพลงผ่านหัวใจของผู้ชายคนนี้กั้งหมายเลข3กับมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่ากั้งซีทรูมองทะลุด้วยหัวใจ
ปลดปล่อยตัวเองสู่ชั้นบรรยากาศ ฟ้าจะเปลี่ยนสี ก็คงทะยานบอกตัวเองให้ความกลัวมืดมิดดับแสง อาจไม่ดีราวกับเจ้าชาย อาจไม่คล้ายกับคนในฝันแต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จะกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี่ให้กับเธอ อยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักแท้ยังมี อยู่จริง ขอลงไปก่อนทุกคนได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมลงเลยแล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้ใช่ไหมว่าไปหาใคร สวัสดีครับ ขออนุญาตทางนะครับ
ได้ไหมอยากจะกอด หนาวเย็นเธอเป็นไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กันแล้วเธออยู่
ฉันไม่ได้แย่ไม่ใช่แค่หยอด ก็เป็นฮัก โอ้ ก่อนหน่อย ทักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่ ไม่ใช่แค่หยอด ก็เป็นพักพักตัวหมดหัวใจ
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วนะคะ และตอนนี้พวกเขาทั้ง 3 คนก็เตรียมความพร้อม ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม รวมทั้งซ้อมร้องเพลงอำลาเวทีเดอะสตาร์เพื่อแทนคำขอบคุณ ก่อนจะไปลุ้นกันว่าในสัปดาห์นี้ใครจะได้ไปต่อเป็น 2 คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ค่ะ และตอนนี้นะคะหนุ่มสาวเสียงทรงพลังอย่างโดมจารุวัฒน์และแก้มวิชญานีก็พร้อมที่จะมาสร้างความสุขบนเวทีเดอะสตาร์กันแล้ว บรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
จากหนึ่งหัวใจ รักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่แสนยาวไกล จะไม่กลัวนับจากนี้ แค่หนึ่งหัวใจ ก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไป เพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างใจ จะอยู่เพื่อเธอ ด้วยทั้งหัวใจ จะตอบแทนเธอ หมดทั้งหัวใจ
My power flowers through the air into the ground. My soul is spiraling in frozen fractals all around. And one thought crystallizes like an icy blast. I'm never going back. The past is in the past. Let it go, let it go. And I rise like a break of dawn. Let it go, let it go. That perfect girl is gone. Realize that in the light of day, let the storm rain down. Cold never bother me anyway.
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีแฟนๆ ตามติดชีวิตเราทุกคนครับผมโดมแล้วก็พี่แก้มนะครับ
ค่ะ
วันนี้มากันที่เดอะสตาร์ 10 ใช่ครับ
จ้า ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราก็มาร่วมกันเรียกได้ว่ามาเหมือนมาเยือนนะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งเวทีนี้นะครับเดอะสตาร์10นะครับในรอบประกาศผลวันนี้จะประกาศเหลือ
ใช่
2 คนสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ทั้ง
ใช่แล้วค่ะ
2 คนผมกับพี่แก้มก็มีเพลงมาฝากทุกคนด้วย
ถูกต้องน้องโดม
พี่แก้มมีเพลงอะไรครับวันนี้
อ๋อพี่ก่อนใช่ไหมวันนี้ลอง
ใช่
Let It Go ปล่อยมันไปใช่เป็น
Let it go
จากการ์ตูน Frozen นะคะที่แก้มได้ไปพากย์มาแล้วโดมอ่ะเพลงอะไรซิงเกิลใหม่เงี้ย
ครับผม ครับถูก ผมมีซิงเกิลใหม่ครับผมหนึ่งหัวใจครับหนึ่งหัวใจก็เป็นหนึ่งเพลงใหม่ที่อยู่ในโปรเจกต์พิเศษด้วย 10 ปีเดอะสตาร์นะครับ
จ้ะ ใช่แล้ว
10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์ครับผมก็วันนี้2คนก็เอาเพลงมาฝากกันครับผม
อืม ค่ะก็เต็มที่แน่นอนสำหรับพวกเรานะคะ
อืม
แต่ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆด้วย
ครับ
ว่าจะเหลือสองคนสุดท้ายแล้วอ่ะสัปดาห์หน้าเนี่ยพูดเลยว่าหนักมาก
ใช่ครับ
เราผ่านจุดนั้นมาแล้วมันต้องแบบ ซ้อมหนักมากจริงๆถูก
คือมันมีทั้งส่วนตัวและส่วนรวม มันมีทั้งคอนเสิร์ตที่ต้องทำมินิคอนเสิร์ตของตัวเองด้วยแล้วก็มีโชว์ในคอนเสิร์ตปิดด้วยปิดท้ายด้วยซึ่ง
ใช่ ถูกต้อง เอาไม้ไว้ที่ปากสิจ๊ะ
รับรองได้อยู่
อืม
รับรองว่าหนักแน่ๆ
อืม
หนักแน่ๆเตือนไว้เลย
หนักจริงๆแล้วได้ข่าวว่าไปด้วยนี่
ไป
ต้องไปสิ
ผมไปครับไปก็เดี๋ยวจะไปในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามกันได้
เออ สายแดนนะเพราะเราอ่ะ
ก็ไม่ว่าผลวันนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ อยากจะบอกว่ามันก็เป็นแค่เหมือนบทสรุปบทหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนสู้แล้วก็ เชื่อมั่นถูกต้อง
พัฒนาตัวเองต่อไป
เชื่อมั่นแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
ใช่ค่ะก็ยังไงเต็มที่นะคะสำหรับน้องๆทุกๆคนเลยไม่ใช่เฉพาะที่จะได้เป็นสองคนสุดท้ายทุกคนที่ได้มีโอกาสก้าวมาตรงนี้ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักของทุกๆคนแล้วก็เชื่อฟังเนาะแล้วก็อย่างที่บอกคือต้องตั้งใจกับมันเพราะเรามีโอกาสดีๆแบบนี้แล้วต้องเต็มที่มากๆค่ะ
อืม ครับผม
และนี่ คือคำตัดสินจากคุณ คนไทยทั้งประเทศครับ ซีดีครับ เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อ
ได้เห็นภาพบรรยากาศโชว์ของพวกเขาทั้ง 3 คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าทั้ง 3 คนทำโชว์ออกมาได้ดีและโดนใจผู้ชมจริงๆครับ แต่น่าเสียดายครับที่ต้องมี 1 คนไม่ได้ไปต่อ และตอนนี้ครับการแข่งขันของรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง 2 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าคุณผู้ชมอยากให้ใครได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยโหวตกันเข้ามาเยอะนะครับ ในวันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับ เข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษ กดไลค์ครับ ก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับตอบคำถามทาง SMS นะครับ คุณผู้ชมส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับ แล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์4ทุ่มถึง4ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้านะครับ6โมงครึ่งถึง7โมงเช้าวันนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วรู้วันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ล่ำลอยด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาของเธอพิสูจน์ว่ารักยังคง พอให้จดจำตลอดไป